เอ๊ะ เสียงอะไรดังนะ ตอนนี้เราอยู่ที่พนัสนิคมนะคะ จังหวัดชลบุรีของเรานะคะ คนที่เดินผ่านก็เป็นคน ตรวจงานนะคะ ตรงนี้มี3หลังนะคะ เราจะมาดูว่าหน้างานของเรา คืบ หน้าไปถึงไหนแล้วนะคะ
เดี๋ยวมา อ๋อเจ้าของไอ้หัวหน้านะ
ก็วันนี้นะคะ ช่างทำการติดบัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้างาน บ้านเดี่ยว minimal muji ของเรานะคะ ซึ่งเป็นหลังที่3นะคะ เราใช้หลังคาแผ่นเรียบนะคะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ หน้าบ้านก็กำลัง ทำประตู ทำรั้วนะคะ แล้วก็ส่วนข้างหน้า ตรงนี้ที่เรากำลังจะเดินเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถนะคะ ตอนนี้ของอาจจะวางเกะกะนิดนึงนะคะ เพราะว่า สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็เป็น หัวหน้าช่างบัว ก็มาคุมลูกน้องนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างกำลังติดบัวกันอยู่นะคะ ข้างหน้าบ้านของเรา อาจจะรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างยังทำงานไม่เสร็จกันนะคะ วันนี้ช่างบัวเข้านะคะ ก็เราจะติดบัวกัน ที่มีหน้าต่างนะคะ ตรงที่มีหน้าต่าง แล้วก็ประตูนะคะ เราก็ใช้ช่างชำนาญการนะคะ มาติดบัวกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า ช่างทำยังไงกันบ้างนะคะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นช่าง ติดบัวนะคะ อันนี้เราทำอะไรกันก่อนคะเนี่ย
ติดบัวครับ
ติดบัว เราใช้ปูนอะไรคะ
กาวครับ
อ๋อปูนกาว แล้วเราก็ต้องวัดแล้วก็ตัดใช่ไหมคะ
ครับผม
ระยะนี่ระยะขอบหน้าต่างค่ะ ใช้ ประมาณ
45ครับ
45นี่คือ 45
มุมครับผม45องศา
45อ๋อ
เข้ามุมครับ
แล้วตรงนี้อะคะ ตรงเนี่ย
ตรงไหนครับ
ค่ะ
2 เซน
อ๋อ2เซน
เป็นระดับเทียม
ก็คือมันเป็นระดับที่สวยเลยใช่ไหมคะ
ครับผมมาตรฐาน
อ๋อ ช่างก็บอกว่า
ที่เขาก็ติดกัน2 เซน มันจะดูแบบกลมกลืนกับหน้าต่างนะครับ
อ๋อ อืม
ทำให้หน้าต่างดูมีมิติ
ฟังนี่โอ้ฟังไหนก็ได้อยู่
แล้วเราก็ใช้อะไรเจาะเข้าไปคะนะตะปู
สว่านครับ
เหรอหรือว่ายังไง
สว่านแล้วก็สกรูตอก
เอาสกรูอ๋อสว่านเจาะแล้วก็สกรูตอก
สว่าน ครับผม ก็เป็นดอกเจาะซีเมนต์
อ๋อ
สัมผัสเป็นไง
อ๋อเป็นดอกซีเมนต์แบบนี้
พี่มาสัมผัสน้องเพื่อนเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นอะไรค่ะ พอดีทำความรู้เกี่ยวกับ การทำงานของช่างอะค่ะ
โอ้ครับผม
ก็เลย พอดีมีช่องนิดนึงนะคะ ก็เลยขอสัมภาษณ์อะไรเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะคะ
ครับผม
อันนี้ทำมานานแล้วหรือคะทำมานานหรือยัง
ผมทำได้หลายปีแล้วครับ
อ๋อหลายปีก็คือรับติดบัวอย่างเดียวเลย
ครับผม ก็เป็นลูกน้องนั่นเท่าแก่ผมเดิน
อ๋อนั่นเท่าแก่ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อแล้วใช้ปูนกาวติด
เป็นลูกน้อง
เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะว่าช่างเจาะ อันนี้ใส่หมดหรือยังคะ
นะครับ
อันนี้ใส่หมดหรือยัง
ผมจะดู
ฮะ หรือเพิ่งมากัน
ใส่แล้วครับ
เพิ่งมาครับเพิ่งมาได้
อ๋อเพิ่งมากัน
ครับผมเพิ่งมา
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นบัวนะคะ ขอบหน้าต่างแต่ละบานนะคะ ก็ จะมีช่าง แบ่งงานกันทำนะคะ ที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่ก็จะเป็นช่างที่คอย ติดนะคะ แล้วก็ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น อันนี้เจียให้มันเสมอใช่ไหมคะ อันนี้เจียให้มันเสมอหรือยังไง หรือให้มันเลี่ยม เอาเจียให้มันเลี่ยมใช่ไหมคะ อ๋อ
ให้มันเสมอ
อ๋อให้มันเสมอกัน นี่ช่างก็ทำการ เจียบัว ให้มันเสมอกันนะคะ ซึ่งช่างก็จะเจียทั้ง อันนี้เจียทั้ง4ด้านเลยไหมคะช่าง
สองด้านนะครับ
อ๋อแค่2ด้าน ให้มันเรียบร้อยใช่ไหมคะ ช่างก็ทำการเจียนะคะ เจียบัว ที่จะเอามาติดบ้านเดี่ยวพนัสนิคมนะคะ minimal muji ก็จะเจียสีด้าน อันนี้คือวิธีการเจียของช่างนะคะ เพื่อจะให้งานออกมาเรียบร้อยนะคะ เราใช้ช่างเฉพาะทางแล้วก็มืออาชีพนะคะในการทำ จะเห็นว่า ช่างทำงานกันไวมากเลยนะคะ เพราะว่าช่างรับติดบัวอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับบัว ที่ติดอยู่กับหน้าต่างนะคะ ก็ อันนี้เอามาจากไหนคะเนี่ยทุกมาจากไหนกัน
มาจาก ไอ้วัด ไอ้ วัดยางเอ็นครับผม
วัดยางเอ็น
ครับ
อยู่ที่ไหนคะวัดยางเอ็น
ไอ้ แถวเขาตะแบกนะครับ
เขาตะแบกเลยโอ้เอามาจากที่นู่นเลย
ครับผม ครับ
ไกลมาก แล้วมากันกี่คนกันเนี่ยหรือว่ารวมหัวหน้ามา5 คน
มา 4-5 คนครับ
โอ้ วันนี้เสร็จไหมคะ
เสร็จครับ
โอ้ มืออาชีพมากๆเลยนะคะสำหรับช่างวันเดียวเสร็จนะคะ ต่อหนึ่งหลังนะคะ อาจจะไม่ถึงวันหรือเปล่าคะ <laughs> เห็นมากันหลายคน คือแบ่งแผนกกันยังไงคะหรือว่า คนนึงตัดอีกคนนึงเจาะ
ตัดไปให้ คนติดอยู่ข้างในนะครับ
เลย ก็คือติดคนนึงเจาะคนนึง
ครับ ครับ
อ๋อ อันนี้คือแบ่งแผนกกันชัดเจนเลยนะคะ ก็วัดระยะก่อนนะคะเพื่อที่จะทำการ ตัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณ บ้านนะคะ ที่เราขึ้นอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอช่าง เอาบัวปูนไปติดนะคะ
เหยียบได้
ค่ะอันนี้ก็ทำการ วัดนะคะแล้วก็ตัดนะคะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่างก็ช่วยกันนะคะ อีกคนนึงเหยียบอีกคนนึงตัดนะคะเพื่อให้ได้งานออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับ ท่านใดนะคะที่ สนใจบ้านนะคะ อยู่ที่พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะสามารถทักหาแอดมินเพจบ้านไคเซนได้เลยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะเราก็จะมีคลิป การทำงานของช่างมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ